ครับสวัสดีครับผมก็มาเจอผม TheMr.Iseeyou นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันใน วอร์คลาส 3 นะครับผม ซึ่งโดยปกติแล้วผมจะไม่ค่อยได้ลงนะในคลาส3ต้องบอกว่าไม่ค่อยได้ลงนะครับวันนี้เรามาลงคลาส3กัน เมื่อวานเราลงคลาส4นะฮะเดี๋ยวจะทยอยปล่อยคลิปนะฮะวันนี้ลงคลาส3เราจะมาดูว่าวอร์คลาส3เกิดอะไรขึ้นบ้างเมื่อวานคลาส4โดนเป็นหัวยืนงงในดงตีนใจจะวายตายนะฮะวันนี้เรามาอยู่ในคลาสนี้นะฮะ เราจะช็อกอีกหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะฮะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน นะฮะผม นะฮะ <coughs> บวก9ยืนตาม x b บวก9ยืนตาม x ใครวะ คือกูไม่มีบวก9ไง นี่ จังหวะนี้นะฮอต เซลเวล99นะฮะสำหรับผมเนี่ยตัวนี้ธนูมีชื่อนะวิ31ไม่ครบทุกก้อนแต่ถ้าครบมันจะสวยมากนะแต่ที่รู้ๆสวยมากครับธนูชุดก็สวยครับจังหวะนี้เกราะก็สวยแต่ถ้า10เนี่ยสวยเลยครับเลือด300เซตบวก6นะถ้าบวก10เนี่ยอลังมากแล้วก็คุมบวก10สำนักบวก10เนี่ยโอ้โหโหดร้ายนะ โหดจริงอะไรจริงนะฮะประมาณนั้นกันเลยทีเดียว นะฮะจังหวะนี้ผมขอลงวอในคลาสเซียนก่อนนะฮะ นะวันนี้เรามาชมบรรยากาศวอในคลาส อ่ะได้อยู่ จังหวะนี้นะฮะ อ้าว ชิบหายแล้วกู นะฮะ อ่ะวิ่งตัวกระบี่บ้างอะไรบ้างนะฮะจังหวะนี้ โอ้บางอารมณ์นะฮะหัวเราอยู่นี่เองตัวโหด นะฮะฝ่ายธรรมะ ส่วนผมนี่ไม่โหดทำไงดีเนี่ยแม่งไม่มีชุดเนี่ยน่าจะมีชุดคลุมเพื่อหลอกคนอื่นบ้างอะไรบ้างนะฮะจังหวะนี้ เชื่อ ติดตามดูผลงานนะฮะ เฮ้ยบอสไม่ตีด้วยว่ะแม่งคลาส3คลาส3มันเป็นจังซี่นี่เอง นี่ อย่ามาตีผมนะผมไม่มีของนี่900ได้ไข่ได้ไข่แม่งกูสายลัด นะฮะคลาส3แม่งน่าลงว่ะ คลาส3น่าลงอ่ะ คลาส3น่าลงจริงๆครับ อุ้ยตายเลยแม่งตายต้องขอโทษ sorry นะซอดวงซอสามสายนะฮะต้องโปรดอภัยไว้ด้วยนะฮะผม นะฮะผมจังหวะนี้ โอ้ย นะยังไงผมก็ไม่ใช่หัวนะฮะไม่ต้องมาเดือดร้อนอะไรกับเขานะครับผมจังหวะนี้ โอเคเมื่อวานนี้เป็นหัวแม่งแทบช็อกฮะช็อกหนักมาก เจอวอลคา3เข้าไปนะฮะ โอ้โหตีเข้าทีละ5ทีละ6นะเรามาดูบรรยากาศนะฮะคา3นะฝ่ายธรรมะเราตีบอสอย่างเดียวเลยนะฮะ นั่นไงครับ ยิงในวงครับฮอตเซลครับฮอตเซลเฮ้ยกูตายแล้วนะ sorry ซอดวงนะขอโทษด้วย นะฮะโอเคเราอาจจะช่วยใครไม่ได้เลยนะฮะของไม่มีได้ใส่ครับไม่มีของจะใส่ ไม่มีของที่จะใส่ลง เดี๋ยวเราจะพยายามนะจะพยายามเอาของใส่ตัวนี้ไว้นะครับผมจังหวะนี้ ผมขอไม่กดเกิดก่อนนะ จังหวะนี้ ฝ่ายธรรมะมีไก่เยอะในคาท่า ออกล่าเลยฮะ รอกดเกิดครับ สโมสร สะท้อนแม่งโดนสะท้อนตายตอนนั้นโหดร้าย อาหลีอาเฮียหลีอุ้ยอุ้ยอุ้ยหลบนะความสามารถของกระบี่ หลบหลีกได้ช่ำชอง เฮ้ยหมอหลบ อ่ะหมอตายไหมเนี่ย ตายไหมเนี่ย โอ้โหโดน 4,000 ตายเลยกู นะฮะทำยังไงดีจะกดเกิดดีไหมนะฮะ สำหรับวอลฝ่ายธรรมะชนะอยู่เย่ นะทำตีธรรมะตีบอสแล้วคาร์ห้านะครับ ลงหลายคาร์นะคาเซียนผมก็ลง จังหวะนี้คาเซียนเอายังไงดียกเลิกสหาย จังหวะนี้ผมลงตี้อาชีพหายแล้ว นะฮะมาอ่านคลิปคลาส3นะคลาสเซียนเขาบอกว่าไม่อ่านคลิปบ้างเลยนะฮะไม่ไหวจะเคลียร์นะคลาสเซียนค่อยเอาวันจันทร์ก็แล้วกันนะเอาเป็นว่าวันจันทร์ก็แล้วกัน เอ้ยเจ้าวุฒแม่งตีกูแล้วคัดเสียนนะฮะโอ้ยกูตั้งหลักบ้างอะไรบ้างนะฮะตั้งหลักไม่ทันใจมัน วิววิวอ่ะ โอ้ ยังไม่ได้กดเกิดเลยอ่ะลงตัวคลาส3ก่อนนะคลาส3ตีบอสนะฮะ โอเคธรรมะตีบอสนะฮะเดี๋ยวจะเอาของมาใส่คลาส3บ้างอะไรบ้างนะฮะ กันนะฮะป้องกันไว้คลาส3ห้ามเด้งครับ ดอกเดียวดับโอ้ มันก็จริงว่ะแม่งโดนดอกเดียวดับ นินได้โอ้เก็บนินคลาสเซียนได้1ตัว คลาส3นะคลาส3ตีบอสคลาส3ตีบอสช่วยฮะ ผมถึงผมจะไม่มีของแต่ผม หัวใจมันเรียกร้องหนักมาก เชะ นี่ฮะ นะถือว่ามา <laughs> สำรวจวอลคลาส3เล่นๆขำๆเนาะ นะฮะจังหวะนี้ผมต้องวิ่งตัวฮันด้วยโอเค ยิวตัวหมอ ตัวกระบี่เกิดเองแล้วนะโห ใจร้ายมากโสมมีไหมโสมมีนะฮะ วอลคัส ตีโอกระบี่ตีโอเข้า7นะฮะ ดูครับใส่เซตบวก10ครับกัน10บวก10นะฮะโหดนะ อาวุธโอ้วิ30บวก9กันเลยทีเดียวนะครับผม วิ30มากนะตอนนี้อาวุธนะฮะ จังหวะนี้นะฮะ เข้าที่40กว่าวิ่งดีกว่าแม่ง โอ้โอ้ยอาธรรมแม่งกี่คนวะ อาธรรมเหลือเท่านี้ครับ เมื่อกี้เยอะนะ เมื่อกี้เยอะนะฮะสำหรับคัส เอายังไงดีนะฮะตอนนี้ไม่ไหวจะเคลียร์เหลือเวลาประมาณ5นาทีเนาะ สำหรับวอเซียนเหลือ10นาทีครับ ไม่อยากโดนด่าแน่ ไปแจกโดนด่าแน่เลยฮะ นะฮะเรามาสำรวจนะฮะ เรามาดูหัวของเราบางอารมณ์ครับธรรมะนะหัวของเรา หัวนะฮะชุดบวก9มีชื่อนะฮะ อาวุธบวก10นะฮะอันกวางนะครับผม คุมบานแท้นะฮะ แหวนดีนะฮะ สุดยอดนะฮะ โอเค ตอนนี้คลิปคลาส3นะฮะแต่วิ่งคลาสเซียนคลาส5นะอัดคลิปคลาส3ดูดีๆ จังหวะนี้โอ้ลาดลาดลาดรอลาด เชื่อทีละ5ช่วยช่วยช่วยทีละ10ผมอยากช่วยโอ้ไม่ช่วยตีเลยอ่ะ ตีตัวไหนคิดว่าตีตายช่วยผมอยากช่วยโอ้โดนมันหนักหน่วง <laughs> ก็โต๊ดก็โต๊ดอุ้ยแม่งแพ้กำลังนำอยู่300เองกดเกิดไม่ได้โดนด่าเนี่ย นะกดเกิดเยอะโดนด่าเนี่ย นะฮะ สำรวจคลาส3นะฮะต้องทำใจนะฮะของไม่โหดของไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้ฮะ อุ๊ยโดนใครตีวะ เอาธนูแม่งตามมาเมื่อกี้ครับ5ไม่โดนล็อกขา อ๋อครับจังหวะนี้ธรรมะชนะอยู่ใช่ไหม300เฮียชนะอยู่นิดเดียวยิดเดียวนิดเดียวแรงแรงโอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไร กูอยากไปช่วยแต่ กูไม่กล้ากูขออยู่กับบางอารมณ์ก็แล้วกันนะตีบอสมันเล่นใช้ skill 1ทีเพื่อไม่ให้ตัวเองหลุด เชื่อแล้วก็หนีครับตายซะก่อนนะจังหวะนี้ วอจะจบแล้วไม่เป็นไร โอ้ย นะจังหวะนี้ขอวิ่งตัวนี้ต่อ นะฮะ โอ้โหไม่ไหวไม่ไหวเอ้ยนินจาอย่าทำค่อยอย่าทำค่อย นี่นินจาไม่ทำร้ายผมนะ ผมก็ไม่มีฤทธิ์มีเดชกับใครนะสังหรณ์ใจนานตายกับบอสนะฮะ ยอมตายกับบอสดีกว่ายอมตายกับคนนะจังหวะนี้นะไม่ไหวจริงๆนะฮะไม่ไหวจะเคลียร์ โอเคนะฮะวอจบจนได้นะวิ่งหลายคลาสคลาสเซียนยังไม่จบฮะจังหวะนี้ นะฮะ โอเคต่อนะครับผม วิ่งคลาสเซียนต่อ ทำควยอะไรกันสรุปคลาสนี้อะไรชนะ ได้รับรางวัลชัยชนะนะฮะสำหรับคลาส3นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะเรามาลงแบบไม่มีไอเทมสักชิ้นนะฮะต้องขอโทษ ฝ่ายธรรมะด้วยนะฮะผมมาสำรวจเช็คนะฮะ ว่าความเป็นไปของคลาส3มีอะไรบ้างนะฮะรู้สึกว่าอธรรมน้อยจังเลยนะฮะสำหรับคลาส3นะฮะทำหายไปไหนหมดนะฮะ สำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ได้นะฮะเราจะมีคลิปใหม่ปล่อยกันทุกวันไม่ว่าจะเป็นเกมโยกังเกมอื่นๆ หรือว่าอะไรก็มีอะไรนะครับผมวันนี้บ๊ายบายครับ